โรงพยาบาลขากรรไกรโรงพยาบาล EU ค่ะ ที่มีทีมแพทย์ศัลยแพทย์ชื่อดัง คุณหมอคิมแล้วก็คุณหมอชินจากรายการ Let Me In แต่ถ้าขากรรไกรนะคะจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่เกาหลีนะคะ 1 เดือนค่ะทุกคนใครจะสามารถดูแลเราได้ 30 วันที่อยู่เกาหลีล่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเอเจนต์ส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาก็ดูแลเราเต็มที่เนี่ยอยู่แค่โรงพยาบาลเท่านั้นแป้งให้เต็มที่เลยนะก็คือ 7 วันสำหรับคนไข้แป้งที่มีผ่าตัดขากรรไกรที่จำเป็นต้องอยู่เกาหลี 30 วันนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เพราะใน 30 วันในทริปการศัลยกรรมตรงนี้นะคะ จะมีแป้งแล้วก็ทีมงานของแป้งนะคะ คอยส่งโรงพยาบาลแล้วก็รับที่โรงแรมแล้วก็พาไปเที่ยวกินช้อปปิ้งแล้วก็เดินลดบวมที่เกาหลีนั่นเองค่ะไม่ได้ดูแลแค่สัปดาห์แรกเท่านั้นแต่แป้งจะดูแลตั้งแต่ต้นทริปจนถึงจบทริปโรงพยาบาลโครงหน้าโรงพยาบาลขากรรไกรโรงพยาบาล EU ค่ะ ที่มีทีมแพทย์ศัลยแพทย์ชื่อดัง คุณหมอคิมแล้วก็คุณหมอชินจากรายการ Let Me In นั่นเองค่ะ รายการที่คัดเลือกคนที่หน้าตาที่โดนบูลลี่ สามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยค่ะทุกคนที่สามารถศัลยกรรมจากคนไม่สวยให้เป็นคนสวยได้ค่ะโรงพยาบาล EU นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ คนเกาหลีมาทำกันเยอะมาก และไม่ใช่แค่คนเกาหลีเท่านั้นนะคะ ยังมีคนไทยหลาย ๆ คนหรือคนต่างชาตินะคะ บินมาทำศัลยกรรมที่นี่ เพราะว่าโรงพยาบาล EU จะเป็นโรงพยาบาลที่ทำแค่ขากรรไกรและก็โครงหน้าเท่านั้นค่ะ ทุกคน ถ้ามีการผ่าตัดแค่โครงหน้าแล้วก็ขากรรไกรนะคะ ให้ย้ำเลยค่ะว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางอย่างแน่นอนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนที่เกาหลีเนี่ยหมอที่ทำขากรรไกรนะคะ มีน้อยมากๆ ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะมีรายการผ่าตัดขากรรไกรเท่านั้นนะคะ หรือหลาย ๆ คนเข้าใจผิดมากๆเลยค่ะ ว่าการทำขากรรไกรเนี่ยจำเป็นสำหรับคนที่หน้ามะม่วงคางยื่นฟันไม่สบกันหรือแม้กระทั่งคางถอยนะคะ แต่ว่าการทำขากรรไกรนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาให้เราดูเป๊ะดูสวยได้สำหรับคนที่มีใบหน้าส่วนกลางค่อนข้างยาว แล้วก็มีปากที่ค่อนข้างอุ่มๆเพราะว่าการแก้ไขตรงนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องแก้ไขด้วยขากรรไกรเท่านั้นจะไม่สามารถแก้ไขได้โดยการผ่าตัดโครงหน้า 3 จุด ถ้าเราได้รับการแก้ไขที่ไม่ตรงจุด หน้าเราก็ยังเป็นปัญหาอยู่ไม่ได้รับการแก้ไข และเรื่องระยะเวลาพักฟื้นที่เกาหลีโครงหน้ากับขากรรไกรแตกต่างกันอย่างไร ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโครงหน้าเนี่ยพักฟื้นแค่ 7 วัน 14 วันก็สามารถกลับไทยได้แล้ว แต่ถ้าขากรรไกรนะคะจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่เกาหลีนะคะ 1 เดือนค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับฟัน แล้วก็โครงหน้าแล้วก็ขากรรไกรจำเป็นที่จะต้องใช้เวเฟอร์พิมพ์เวเฟอร์เพื่อที่จะประคองฟันหลังจากที่ผ่าตัดนั่นเองค่ะทำให้การพักฟื้นตรงนี้นะคะ อยู่ในระยะเวลาที่อยู่เกาหลีเนี่ย1เดือน เพราะว่าเราจะต้องเจอแพทย์เนี่ยอย่างน้อย 3 ครั้งถึงสามารถกลับไทยได้ และระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยในช่วงที่เราผ่าตัดก็จะเป็นแค่อาทิตย์แรกเนาะที่แบบว่าอยู่โรงพยาบาล 2 วัน หรือแม้กระทั่งการพิมพ์เวเฟอร์หรือแม้กระทั่งการอบบวมการฉายแสงอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าถามว่าอีก 20 วันที่เหลือล่ะคะเราจะทำยังไงจำเป็นไหมที่จะต้องนอนอุดอู้อยู่ที่ห้องบอกเลยค่ะว่าไม่จำเป็นค่ะทุกคน เพราะว่า 2 วันเนี่ยเราก็สามารถเดินออกสามารถเดินช้อปปิ้งได้เลย รับบรรยากาศหนาวๆที่เกาหลีเพื่อลดบวมใบหน้าของเรา แต่ถ้าถามว่าใครจะสามารถดูแลเราได้ 30 วันที่อยู่เกาหลีล่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเอเจนต์ส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาก็ดูแลเราเต็มที่เนี่ยอยู่แค่โรงพยาบาลเท่านั้นแป้งให้เต็มที่เลยนะก็คือ 7 วัน ก็คือพาเราเข้าโรงพยาบาล 2 วันแล้วก็ฉายแสงแล้วก็พบคุณหมอเท่านั้น และส่วนที่เหลือล่ะ เราจะต้องจำเป็นที่อยู่อุดอู้ไหม เราจะต้องกลัวหลงกลัวแบบภาษาไม่ได้หรือแม้กระทั่งแบบอุ้ยไม่ไปดีกว่าตัดปัญหา แล้วมันจะมีใครเข้ามาดูแลเราไหม มีใครเข้ามาเยี่ยมเราไหม จากประสบการณ์ที่แป้งดูแลคนไข้มานะคะ แป้งไม่อยากให้คนไข้ของแป้งเนี่ยมาสวยมาเจ็บแล้วมาหดหู่เรื่องการอยู่ที่เกาหลีค่ะสำหรับคนไข้แป้งที่มีผ่าตัดขากรรไกรที่จำเป็นต้องอยู่เกาหลี 30 วันนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เพราะใน 30 วันในทริปการศัลยกรรมตรงนี้นะคะ จะมีแป้งแล้วก็ทีมงานของแป้งนะคะ คอยส่งโรงพยาบาลแล้วก็รับที่โรงแรมแล้วก็พาไปเที่ยวกินช้อปปิ้งแล้วก็เดินลดบวมที่เกาหลีนั่นเองค่ะ ไม่ได้ดูแลแค่สัปดาห์แรกเท่านั้นแต่แป้งจะดูแลตั้งแต่ต้นทริปจนถึงจบทริปคนไข้ของแป้งจะต้องได้ผลลัพธ์เรื่องการผ่าตัดได้รับการแนะนำหมอที่ดี และต้องเป็นทริปที่สวยงามแล้วก็อุ่นใจเสมอที่มาทำศัลยกรรมกับแป้งค่ะ